เผื่อทุกคนจะไม่เชื่อว่าผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่วัน และนี่ก็คือหน้าล็อกอินรับรางวัล เจ็ด วันนะครับ ก็โอเคได้โจ๊กเกอร์มาเป็นที่เรียบร้อย นี่ อันนี้ก็รับรางวัลอีก เจ็ด วันนะครับ ผมจะรับเป็น เอ่อ ยอนละกัน
สุริยาจะกำราบความมืด่มิด
เชี ย อย่างเท่ ผมไม่รู้นะครับว่า skin นี้มีนานหรือยัง อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น ตอนนี้ผม Diamond ไอ วี สองดาวนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทำไมหาห้องนานจัง เรียบร้อยเจอห้อง ดูซิว่าเราจะได้เล่นตำแหน่งอะไร
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
ได้เล่น carry นะครับ ก็ อืม ลาวิลก็ดีนะเนี่ย มีใครจะเล่นก่อนไหมครับ ไม่มีใครเลือกก่อนหรอ แวนเลยแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ได้เวลาของวาลไฮแล้ว หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อยากจะบอกว่าแวนรหัสเก่าโลตันเล่นบ่อยมาก โคตรชอบเลย ยิ่งแบบแวนเวทนะ โอ้โห โคตรสุด ได้ข่าวว่าซีซั่นหน้าเขาจะปรับแวนให้เป็นกายภาพป่าวะ
ของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เหมือนได้ยินมาประมาณนั้น แวนนี่ skin เยอะจริงๆ อืม เหมาะสม โจ๊กเกอร์งั้นเหรอ กันกายภาพงั้นเหรอ เจอแวนเวทแน่นอน ว้าว ทำไมทุกคนเขาดูรวยกันจัง ลาสมวยไทย นาคอส ซูพีม อัญญาลิมิเต็ด มันชื่ออาญาใช่ไหม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จงสู้อย่างชาญฉลาด
โดน กดเลนไปก่อน แครี่ฝั่งมันอยู่ไหนอะโอ้ตกใจนึกว่าฝั่งนู้น
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
First blood!
มือละสิ
สว
An enemy has been defeated!
ย อุ้ย
An enemy has been defeated!
โหดจัด โดน โดน
An enemy has been defeated.
ผมเอาให้แล้วล่ะ ที่เหลือก็
An enemy has been
ถอย
จะวัดก็วัดกันเองนะ
defeated.
<laughs> นั่นก็หิวไป
An ally has been
ความเร็วอย่างเดียว
เอาแล้ว
defeated.
มันไม่พอหรอกนะ
อาญากูโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตาย
Enemy has been defeated.
ต่อยกลับบ้านดีกว่า อุ้ย สู้ๆครับ เดี๋ยวผม
ทายสิว่าใครกำลังมา
จะไปเป็นกำลังเสริมให้ รอแป๊บหนึ่ง เอาแล้ว มวยไทยเรา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มวยไทยเราเออ
Enemy has been defeated.
โห มาเลล่างอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ใครมาขี่คอครับเนี่ย โอ้โห
โจมตี บัตเตอร์ฟลาย
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้มากันเยอะเหลือเกิน ตกใจหมด
จงสู้อย่างชาญฉลาด แจ็คพอต
Ultimate. An ally has been defeated.
กันป้อม
You have defeated an enemy.
อุ้ย รอดด้วยเหรอ เอาว่ะ สุดจัด ขอโทษทำไมนี่
ข้อความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่ทันว่ะ
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
โอ้โห ใจเย็นโบ น่ากลัวมาก ไอตัวนี้
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ทายสิว่าใครกำลังมา
กลางโดน แล้วเอาสุดด้วย
An ally has been defeated.
เข้าพุ่มด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ไม่ไม่ค่อยอยากเดินหน้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่ไอตัวนี้ กลัวบัตเตอร์ไฟมากๆ
โจมตี
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมีบัฟให้วิ่งเร็วด้วยเหรอ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มึนละสิ <laughs> ปิดจ็อบ เอาไป
เออ
You have been defeated.
ป่าไม่สนใจแก๊งล่างหน่อยเหรอ
An enemy has been defeated.
อืม damage เรายังไม่พอว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down.
อุ้ย
An ally has been defeated.
พุอย่างแรง
เราต้องรอด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เอาแล้ว นาคอสผู้แพ้แพ้ทางป่ะอุ้ยไม่แพ้ทาง
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย save เพื่อนได้คนหนึ่ง
Ultimate.
อุ้ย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 ทำไม
An enemy has been defeated.
ทำไมเราโดนหนักอย่างนี้ล่ะ
รวมตัว
Shut down.
เรียบร้อย
Have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โด น
Double kill.
เลนกลาง
ขอของหน่อยครับ ป้อมหืม อืม
Your team has destroyed a tower.
จะตาย ไม่มีเลือด กลับบ้านดีกว่า
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เราได้ของเวทมาสองชิ้นแล้ว
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ตี ใช้ได้อยู่ตอนนี้ การเงิน ถือว่าใช้ได้ ดีกว่าฝั่งนู้น กำลังไปครับ
จงสู้
โจมตี
ความฉลาด
Ultimate.
โดน
Double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตายหมด
Ultimate. Double kill.
ทีมแบบสามัคคีจัด
Dragon and Slayer have evolved.
ๆตีป้อม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Ace. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
แวะฟาร์มสักหน่อย คีบเข้าแล้ว โอ้โห ลืมไปว่าอยู่หน้า
Shut down.
ขอโทษครับ
ตั้งตัวเลย
An ally has been defeated.
เมื่อกี้ยืนหน้าไปหน่อย เสียเลย เสียกระบวนทัพเลย เอาแล้ว เฮ้ย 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 บ่าเขาจะหนึ่งหนึ่งกันอะไร เฮ้ยเนี่ย
Enemy double kill.
โดนคนมาแจม ตาย
Your team has destroyed a tower.
นี่ offlane เรา ดูนะครับ offlane เรา
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
ตามติดชีวิตบัตเตอร์ไฟ
An enemy has been defeated.
ตาย โอเค นี่ ไปเลย เร็วกว่านี้คิริโตะคุ้ง คิริโกะ
An ally has been defeated.
คิริโตะตาย
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เออ ใจเย็น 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 เมื่อกี้ทำอะไรอะ เห็นอยู่นะ โอ้ย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
โอเค โอ้ ตรงนี้ตายไหมเนี่ย ได้ของมาอีกชิ้น
An ally has been defeated.
นี่ไง อะไรจะ จะเข้ามาอะไรวางระเบิดหรอ
Has been defeated.
โดนติยัดหน้าไปดิ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เฮ้ย แปลกๆนะ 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 ตรงนี้
An
แปลกๆนะ ทำไมคนมันเยอะๆแปลกๆอะ
You have been
ทำไมรู้สึกเหมือนมีห้าคนมาอยู่กับเราอะ
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรเพื่อนดันป้อมชิล ฟาร์มบัฟ ชิล อืม ของใกล้ครบแล้ว ตายนะ ทรงนี้ตายนะ <laughs> ทรง ทรงนี้ไม่น่ารอด เฮ้ย รอดเฉย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาแล้ว พี่บัสเขาวิ่งทั่วเลยว่ะ
ข้ามขีดจำกัด
แล้วร้านดักเก่งไง โดน โดน ช็อตนี้โดน โดนสมทบ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ย โดน ตรงนี้ ตรงนี้โดน เหี้ยแล้ว
An enemy has been defeated.
อันติยัด สวย
You have defeated an enemy.
ตาย
Double kill.
ร้านโดนอ่ะ ร้านป้อมได้ไหม
Nice assist.
เกมมันจบที่ป้อม
Ace. An enemy has been defeated.
เออ เกมมันจบที่ ป้อม
Team has destroyed a
เดินไวๆหน่อยสิพี่ชาย พี่ชายก็เดินช้าเหลือเกิน
ทายสิว่าใครกำลังมา
พี่ชายเดินช้ามาก เขาเกิดกันหมดแล้ว อยู่กับเพื่อนดีกว่า
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อยู่คนเดียวรู้สึกไม่ปลอดภัย เออ เช็คระยะ เช็คเช็คระยะหน่อย นี่ ไอ้นั่นเช็คระยะบ้าง โดนต่อใส่สักนิดนึง มันจะมีคนหลงมาไหมอ่ะ อุ้ย นี่
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เอาเลย <coughs> ผมเห็นคนจะมีเหลืองกัน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
แค่มีคนเปิดตอนเนี้ย แค่มีคนเปิด อุ้ย ศัตรูจะเปิดเหรอ
มึนละสิ
โดน
An enemy has been defeated. Ultimate.
โดน ปัดเข้ามาอย่างนี้
Double kill.
โดน ไม่รู้ว่าตะ ไม่รู้ว่ารอดมาได้ไง แต่ก็โดน
Your team has destroyed a tower.
จบเกมอย่างสวยงาม
Your team has destroyed.
รอดเฉยเลยว่ะ ตอนแรกนึกว่าจะตายแต่แล้ว ลืมดูเลือดตัวเองเลย
Victory.
เรียบร้อย ภารกิจประจำวันครบ ได้มาอีกหนึ่งดาว และ เอ็ม วี พี ก็เป็นของเรา
ได้เวลา
โคตรเท่ เวลอัพซะด้วย อืม คนเช็คระยะหน่อยเราออกแล้วเนี่ย เพิ่งรู้ ก็รายงานซะเลย อ่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลา แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ